บางเวลาไม่เป็นไร
รู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายนะครับ นอกจากทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแล้ว เรายังสามารถเก็บคะแนนเพื่อที่จะนำไปเป็นส่วนลดของค่าเบี้ยประกันได้นะครับ และสูงสุดถึง 25%เลยนะ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เขื่อนบางวาดนะครับ จังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ หลายๆคนมาออกกำลังกายมาวิ่งกันมาเล่นกีฬาเล่นตะกร้อกันนะครับ แล้วก็จะมีน้องๆที่มาร้องเพลงนะครับ ให้กับทุกๆท่านฟังนะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศสบายๆนะฮะที่ผมมาในครั้งนี้ก็อยากจะ หลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าการออกกำลังกายที่นอกจากเราได้สุขภาพแล้ว สุขภาพดีแล้ว เรายังสามารถนำคะแนนนะครับ เพื่อที่จะไปลดหย่อนในส่วนของค่าเบี้ยประกันนะครับ ได้สูงสุดถึง 25%เลยนะครับผม
ฉันเข้าใจ
เธอลืมมันไป
บางเวลาไม่เป็นใจ
ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ
บางเว